สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมมินบาระยองนะครับจะพาทุกคนมาฝึกท่าวิดพื้นขาลอยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากฝึกท่าวิดพื้นขาลอยนะครับผมบอกเลยว่าท่าวิดพื้นขาลอยนี่นะมันง่ายกว่าท่า full planche push up นะครับ10 เท่าเลยนะทุกคนแบบอาจจะ 20-30 เท่าเลยเนี่ยแบบในคลิปที่ผมทำเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะทุกคนต้องมาดูก่อนนะครับว่าวิดพื้นขาลอยกับ full planche push up เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะก็ตอนนี้ผมกำลังสาธิตท่าวิดพื้นขาลอยอยู่นะครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นการเกร็งตัวขนานพื้นแบบขาลอยแล้วก็วิดพื้นขึ้นลงนะครับแต่มันจะมีข้อแตกต่างระหว่างท่า full planche push up อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูนะครับผมสาธิตในท่าของ full planche push up นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมมองว่าตัวคลิปนี้ก็น่าจะแตกต่างเยอะนะดูสังเกตจากการฟอร์มดันขึ้นและดันลงนะครับสำหรับท่า full planche push up นี่จะลงลึกและขึ้นสุดมากๆนะครับนี่คือรูปแบบของการฝึก full planche push up นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกทีเอาให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ นี่จะเป็นการสาธิตท่าวิดพื้นขาลอยเห็นไหมว่ามันจะยิกยิกมันดูยิกยิกมากส่วน full planche push up ดูเห็นไหมครับมันจะมีการขึ้นและลงสุดมากๆนะครับมันจะไม่ยิกนะมันจะไม่ฝึกแค่เหลี่ยม90องศาแบบเดียวเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือการฝึกวิดพื้นแบบเหลี่ยม90องศาอย่างเดียวนะครับดันขึ้นจะไม่สุดนะจริงๆไม่จำเป็นต้องดันขึ้นสุดนะครับถ้าเป็นวิดพื้นขาลอยแต่ว่าถ้าเป็น full planche push up นะครับไม่ได้นะเราต้องลงให้ลึกนะครับแล้วก็ดันขึ้นให้สุดนะครับก็ตามคลิปเลยพอเห็นภาพกันชัดเจนแล้วหรือยังนะครับถ้าเห็นภาพกันชัดเจนแล้วนะวันนี้ผมมีคลิปสอนมาสอนให้นะครับสำหรับท่าวิดพื้นขาลอยนะครับสำหรับมือใหม่ตอนนี้นะครับผมจะสาธิตให้ดูโดยพี่โก้นะครับจะเป็นคนสาธิตท่าเริ่มต้นในการฝึกท่าวิดพื้นขาลอยนะครับโดยท่านี้เลยนะครับก็ขนานพื้นงอแขน90องศา ท่านี้จะเรียกว่าแอร์โบหรืออะไรสักอย่างนี่นะครับแต่ผมเรียกขนานพื้น90องศาสามารถทำแบบกลางขาก็ได้นะครับใครที่ทำขาชิดได้แล้วลองฝึกแบบกลางขาดูก็คือให้เกร็งค้างนานๆไว้นะสัก10วินาทีหรือ20วินาทีนะครับพอแข็งแรงขึ้นแล้วนะให้เพิ่มเวทการฝึกแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมครับให้เขย่านะให้ดันตัวขึ้นยิกๆแบบนี้โดยคุมตัวขนานพื้นนะครับไม่ต้องดันขึ้นสุดนะครับให้ดันขึ้นทีละนิดนะครับฝึกตามความแข็งแรงของเรานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพัฒนาการของพี่โก้นะจะฝึกท่าวิดพื้นขาลอยได้สวยขึ้นหรือเปล่าในคลิปหน้านะครับผม